ข้อดีของ Dogecoin มีอะไรบ้าง ในวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงข้อดีจากประสบการณ์ที่ผมใช้ Dogecoin มานะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องผมนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเล็กๆ แต่ทุกครั้งที่มีคนกดไลค์เนี่ยมันเป็นกำลังใจมากนะครับ ก็พูดถึงข้อดีเลยแล้วกันนะครับ ข้อดีข้อแรกที่ผมชอบมากๆก็คือ Dogecoin เป็นเหรียญที่โอนง่าย โอนไว และโอนถูก สมัยก่อนที่มีแค่ Bitcoin นะครับ ผมจำได้ว่าทุกครั้งที่ผมโอน Bitcoin เนี่ย คนโอนก็เครียด คนรอก็เครียด เพราะอะไรใช้เวลานานนะครับ บางที สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมงก็มี แล้วไหนจะเวลาเราโอนเข้าไปตามโบรกเพื่อที่จะเข้าไปเทรด หรือเพื่อที่จะไป ทำ arbitrage หรือทำอะไรก็ตามนะครับ มัน มันผิดคอนเซปต์ กับคำว่า Cryptocurrency หรือ Digital Currency นึกภาพออกไหมครับ ตอนนี้เราต้องการให้ทุกอย่างเป็นดิจิตอล ในขณะเดียวกัน Fiat Currency หรือเงินบาทเราเนี่ย เราโอนกันแบบ สามสิบ วิ คนรับก็ได้เลยนะครับ แต่ Bitcoin ทำไมเป็นอย่างนั้น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ มันใช้เวลาพอสมควร ยังไงก็ นั่นก็คือข้อดีที่ผมชอบ Dogecoin นะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของ ผมเข้าไปอ่านเจอนะครับว่า คนที่ถือเหรียญไหนก็จะมี character แบบนั้นนะครับ คนที่ถือ Dogecoin คนที่ถือ Litecoin คนที่ถือ Bitcoin เนี่ยจะมี character ต่างกัน ซึ่งผมอ่านแล้วผมก็ว่าเออมันก็แปลกดีเหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนผมที่ถือ Bitcoin จะคุยเฉพาะ Bitcoin จะเป็นในเชิงวิชาการเชิงลงทุน ค่อนข้างที่จะซับซ้อน ซึ่ง ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่า คุยกันคนละเรื่อง แต่อย่างคนที่แบบชอบเหรียญ Dogecoin อย่างสมมติคุณกับผมมาเจอกันอย่างเงี้ย คุยกันเรื่อง Dogecoin เนี่ย คุยกันเป็นวันก็ไม่จบ จะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง สมัยก่อนเคยขุดเว็บไหน เว็บไหนได้เยอะ เว็บเคยโอนให้ใคร ตอนนั้นราคาเท่าไหร่เนี่ย คือมันเป็นการเปิดประเด็นได้สนุกมาก นั่นก็คือเหตุผลที่การก่อตั้ง Dogecoin เนี่ยเขา เจตนารมณ์เขาเป็นอย่างนั้น นึกภาพออกไหมครับ เขาต้องการให้มันแบบ friendly เป็นแบบสร้าง community ที่แบบช่วยเหลือกันดูแลกัน Dogecoin เนี่ยที่มันดังขึ้นมาก็เพราะ คนในกลุ่ม Dogecoin เขารวมตัวกัน แล้วก็ตอนปี ที่มีโอลิมปิก Winter Olympic สองพันสิบสี่ เนี่ยเขาก็โอนเงินช่วยเหลือ คนที่อยู่ จาไมกานะครับ นักกีฬาจาไมกาที่ไม่มีตังค์ที่จะบินไปแข่งโอลิมปิกเนี่ยนะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้แรกๆเลยที่ทำให้ Dogecoin มันดังขึ้นมา แล้วมันทำให้แบบ คนที่ใช้ Dogecoin เนี่ยเหมือนกับเข้าถึงกันมากกว่าคนที่ใช้เหรียญอื่นๆนะครับ อีกอย่างใน Reddit Community นะครับที่ผม เคยอธิบายในวิดีโออื่นนะครับ Reddit Community เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ไม่รู้ Reddit ก็เหมือนกับพันทิปนะครับก็จะเป็นเข้าไปตั้งกระทู้ได้อะไรได้เนี่ยหลายคนเขาก็จะมีแบบเปิด ทิ้งที่อยู่ด็อกกระเป๋าตัง Dogecoin ไว้นะครับ เพื่ออะไรบางคนเขาแบบตั้งกระทู้ไว้แล้วแบบเฮ้ยกระทู้นี้มันคุยสนุกคุยมันเขาก็จะแบบใส่ทิปเข้าไปบางคนที่มามาตอบคำถามที่มาช่วยแก้ปัญหาให้เราอย่างเงี้ยเนี่ย เราก็อาจจะแบบโอนให้เขานะครับซึ่งสมัยก่อน Dogecoin มันไม่มีราคาอะไรมากมันเหมือนกับให้แต้มให้รางวัลมากกว่านะครับกับคนที่เราไม่รู้จักเลยแล้วเขาอุตส่าห์มาตอบคำถามให้เราเนี่ย ซึ่งผมว่าตรงนี้ Dogecoin มันเป็นอะไรที่แบบ มันมีความน่ารักในตัวของมันมันมีแบบ มันมีการแบบสร้าง ยังไงอะ สร้างพันธมิตรมันมีการแบบกระชับมิตรกันได้ง่ายนะครับก็ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือ ทำมีในเรื่องของ positive นะครับเรื่องดีๆเยอะนะครับในกลุ่มของคนที่อยู่ใน Dogecoin Community คนได้ก็ดีใจคนให้ก็ดีใจนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือณตอนนี้เนี่ยผมว่า Dogecoin เนี่ยมันเริ่มมีหลายเว็บที่เปิดรับ การชำระเงินกับ Dogecoin ละไม่ว่าจะเป็นเว็บ Travel บ้างเว็บขายของในหลายๆเว็บนะครับ ซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีนะครับ Dogecoin เนี่ยมันน้อยมากๆหรือผมอาจจะไม่ทันก็ได้เพราะว่า ผมตอนที่ Dogecoin เปิด สองพันสิบสาม เนี่ยผมแบบ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ผมยังแบบคิดว่ามันจะเป็นเหรียญที่ไม่ดังเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มแล้วมีหลายเว็บเปิดแล้วผมว่าอีกหน่อยเนี่ยจะยิ่งแพร่หลายและคนจะมาใช้ Dogecoin มากขึ้นเพราะอย่างที่ผมเรียนนะครับ Bitcoin คุณลองโอน Bitcoin เนี่ยถ้าคุณเป็นคนรวยที่แบบโอนเหรียญ Bitcoin สอง Bitcoin เนี่ยโอเคอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราจะโอนแบบ เอาแบบคนรากหญ้าธรรมดาเอาชีวิตแบบความเป็นจริงอย่างเงี้ย นะครับผมอยากจะโอนให้คุณห้าร้อย Dogecoin คุณอยากจะโอนให้แฟนคุณเพื่อนคุณญาติคุณ หนึ่งพัน สองพัน เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันนึกภาพออกง่ายมันจับต้องง่ายมันเป็นรูปธรรมกว่าที่จะแบบโอน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อะไร Bitcoin ก็ว่าไปนะครับซึ่ง ตรงนี้ผมว่า Dogecoin มันชนะแน่ และที่สำคัญที่สุดอะไร คนที่ถือ Dogecoin เนี่ยเป็นทั้ง เด็กอายุสิบขวบมีตังก็ซื้อได้แล้ว นะครับ จนกระทั่ง ขนาดมาร์คซักเกอร์ไม่ใช่มาร์คซักเกอร์เบิร์กขออภัยครับ เอ่ออีลอนมัสอีลอนมัสคนที่รวยที่สุดในโลกยังพูดถึง Dogecoin เลยนะครับแล้วมันเป็นเหรียญที่แบบถูกมากๆอ่ะแต่ทำไม อีลอนมัสถึงพูดถึงนะครับเขาอาจจะแซวเล่นอาจจะแบบเข้ามากวนเฉยๆหรือยังไงก็ตามผมไม่สนนะครับผมถือว่าเขาเป็นแบบเป็นไอดอลที่แบบมีโปรเจกต์เยอะมากๆตั้งแต่ SpaceX ตั้งแต่ Tesla แต่เขาไม่พูดถึงเหรียญอื่นอ่ะเขาพูดแต่ Dogecoin นะครับ อันนี้ผมว่า จะมองยังไงจะมองว่า เขาปั่นก็ไม่ใช่เขาเองก็บอกแล้วว่าเขามีแค่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับในในจำนวนปริมาณของ Dogecoin นะไม่ได้มีเยอะ และจริงๆเขาก็ไม่มาสนใจอยู่แล้วนะครับเขาก็มีเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกเขาไม่หวังที่เก็งกำไรกับ Dogecoin แน่นะในความคิดของผมนะครับ ก็ตรงนี้ที่ผมชอบนะครับมันเป็นเหรียญที่มีคนที่เข้ามาสนใจเยอะ ผมว่าอนาคตมันมีนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับ Dogecoin แล้วมีข้อดีอะไรที่ผมแบบไม่รู้บ้าง ยังไงฝาก คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามากดไลค์กด subscribe วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ